เปิดตัว All New Ford EVOS รถยนต์ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตที่มาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นรอบคัน โดยทาง Ford ประเทศจีนเรียกว่า Progressive Energy in Strength เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าของรถนั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่พาราเมติก สาม มิติ โคมไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบบูมแมลง ส่วนด้านท้ายของรถนั้นหลังคาจะเป็นแบบลาดเอียงสไตล์ Fastback โดดเด่นด้วยไฟท้ายรูปทรงตัว C เชื่อมถึงกัน มือจับประตูของรถนั้นจะเป็นแบบซ่อนไปกับตัวถัง และในส่วนภายในนั้นก็ถูกออกแบบให้ดูล้ำสมัยตามฉบับของรถยนต์ในปัจจุบัน โดยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ที่ให้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค เชื่อมต่อกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พวงมาลัยของรถนั้นเป็นทรงสปอร์ต D-shape สามก้าน พร้อมกับปุ่มสั่งงานแบบมัลติฟังก์ชัน นอกจากนั้น All New Ford Evos ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์อัจฉริยะ Sync Plus สองจุดศูนย์ ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการขับขี่ ซึ่งจะรองรับการขับขี่แบบ Hand Free พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง และสามารถอัปเดตผ่านระบบ โอ ที เอ หรือ Over the Air เช่นเดียวกันกับ Ford Mustang Mach-E ในส่วนด้านของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ทางค่ายยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา มีเพียงข้อมูลที่บอกว่า All New Ford Evos จะขับเคลื่อนด้วยขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid ส่วนทั้งเรื่องของเครื่องยนต์และชุดขับเคลื่อนระบบไฟฟ้านั้นจะมาในสเปคไหน ต้องติดตามกันต่ออีกนิดครับ สำหรับ All New Ford Evos นั้นจะถูกผลิตโดยฉางอัน Ford ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการวางจำหน่ายในจีนเป็นที่แรก และอาจมีแนวโน้มที่จะทำตลาดเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นด้วย เนื่องจากมีการไปตั้งคำถามใน Twitter ว่า All New Ford Evos นั้นจะมีการทำตลาดในประเทศไหนบ้าง จากนั้น ไมค์ เลวีน ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์ของ Ford ก็ให้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนว่า Evos มีไว้สำหรับลูกค้าในประเทศจีนเท่านั้น และยังไม่มีแผนที่จะเสนอขายที่อื่น อย่างไรก็ตามสำหรับ All New Ford EVOS นั้นยังไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าล้วน การที่ Ford จะทำตลาดเฉพาะกลุ่มนั้น ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนัก ในยุคที่ทุกคนต่างสนใจรถยนต์ไฟฟ้าล้วนมากกว่า นอกจากนั้น Ford ยังมี Mustang Mach-E ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนส่งทำตลาดทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ก็แอบเสียดายอยู่เล็กน้อยนะครับ ที่ EVOS นั้นยังไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าล้วน เพราะว่าการดีไซน์ของรถนั้นทั้งภายนอกและภายใน จัดว่าสวยไม่น้อยเลยทีเดียว หากเป็นขุมพลัง อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงถูกใจหลายคนอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ All New Ford EVOS คันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ